เดินทางมาถึงรองคู่เอกแล้วนะครับ นักชกทางด้านมุมแดงครับซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ดเก้าเก้าฝ่ายน้ำเงินแก่นนครชายมีนบุรีนะครับหรือว่าดาบลันสารคาม พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์
แต่ตัวเองก็พยายามเนี่ยกัดฟันมีบวกคืนเหมือนกันเลยครับแข้งซ้ายโดนเตะจ่อล่างคืนมาหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดซ้ายเอ้าลงทั้งคู่ลงทั้งคู่ เดี๋ยว <laughs> แล้วแหมคิดว่าเมาทั้งคู่มันเหมือนแดงก็เมานะอ่าแต่น้ำเงินเมากว่าครับแล้วสุดท้ายท้ายสุดครับ โอ้ยซุปเปอร์เจ๋งครับ แม่ พี่น้อยบ้านโป่งบอกไม่เคยเจอแบบนี้ครับ <laughs> ดูเมาทั้งคู่แต่น้ำเงินเมากว่าครับแล้วสุดท้ายท้ายสุดยุติครับยกที่สองครับอ่า เป็น เนี่ยครับซุปเปอร์เจ๋งครับชนะน็อกยกที่สองครับแหมเล่นเอาเราก็แหมขนลุกขนพองเหมือนกันนะ
อ่ะเดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับหลายคนบอกว่านี่เป็นช็อตแห่งปีแน่นอนครับ โอ้โหหล่นทั้งคู่ครับ เออ แต่ว่าสุดท้ายกรรมการนับคนเดียวใช่ไหมครับ
นับคนเดียวฮะ
นับคนเดียวใช่ไหมครับ
เพราะว่าน้ำมุมแดงฟื้นเร็วฮะ
โอ้โห อ่ะภาพช้ามาแล้วครับดูช็อตแห่งปีครับ ฮุกซ้ายครับดูช็อตแห่งปีฮุกซ้ายมา พร้อมกันเลยครับ พร้อมกันครับ กรรมการเหมือนจะตกใจแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยครับอ้าวนี่ก็หล่นนู่นก็หล่นครับ อ่าเป๊ะเลยครับโอ้โหภาพภาพแห่งปีเลยครับ
นับกี่คนนับคนเดียวนะ
น่าจะนับคนเดียวนะครับ
อ่า
เนี่ยครับ